ซึ่งปรากฏว่ามีพยายามบุกเข้ายึดทหารเมียนมาและทำให้เมียนมาเขาตอบโต้ ด้วยการส่งเครื่องบินรบ เข้าไปปฏิบัติการโจมตีกลุ่ม ทหารกะเหรี่ยงกับฝ่ายพันธมิตรสามฝ่าย และมันทวีความรุนแรงกระทั่งกระทบกับคนในชายแดนไทย สิบเอ็ดโมงกว่าเกือบเกือบจะเที่ยงเห็นว่า สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีนะ เครื่องบินรบเมียนมาลุกล้ำเข้ามาในฝั่งไทย โดยเครื่องบินรบมิกยี่สิบเก้าของทหารเมียนมา ข้ามเข้ามาในฝั่งไทยแล้ว โจมตีกองทหารกะเหรี่ยงที่ปิดล้อมทหารบ้านอูเกรทะอย่างต่อเนื่อง โดยบินลุกล้ำเข้ามาที่น่านฟ้าของประเทศไทยถึงอำเภอพบพระ ห่างจากชายแดนชาวบ้านบอกประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลเพื่ออะไรเหรอ
เหมือนจะเพื่อมาอ้อมแล้วก็โจมตีทหารกะเหรี่ยงอะค่ะทีนี้พอกินเข้ามาในชายแดนบ้านเราเนี่ยชาวบ้านที่อำเภอพบพระคนไทยเนี่ยแตกตื่นเลยนะคะ
นี่
ต้องวิ่งหาที่กำบังบางคนก็วิ่งลงหลุมหลบภัยใต้ถุนบ้านค่ะ
นอกจากมิกที่ข้ามแดนเข้ามายังมีการยิงปืนจากอากาศ สู่พื้นลงมา